ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ไพศาล ผสมผสานกับเมฆหมอกที่ลอยตัวเคลื่อนคล้อย เสมือนหนึ่งเป็นการเดินทางของกาลเวลาที่ไม่เคยหยุดนิ่ง เฉกเช่นเดียวกับทุกสิ่งทุกอย่างที่อุบัติขึ้นบนโลกใบนี้ มีเกิด มีแตกดับ มีรุ่งเรือง มีล่มสลายเป็นของธรรมดา จริงอยู่สิ่งต่างๆเหล่านี้คือกฎเกณฑ์แห่งธรรมชาติ แต่ในความเป็นจริง มนุษย์ก็มีส่วนที่ก่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่าจะเป็นไปในทางที่ดีขึ้น หรือเลวร้ายลงไปทุกขณะก็ตามที บนผืนแผ่นดินทองของผองไทย ใครที่ไหนจะรู้ซึ้งถึงคุณค่าแห่งความเป็นไทย ใครที่ไหนจะเข้าใจถึงความรู้สึกของบรรพชนที่หลั่งเลือดพลีชีพเพื่อปกป้องแผ่นดิน นอกจากลูกหลานไทยที่มีจิตใจเป็นไทยอย่างแท้จริงเท่านั้น วันนี้แผ่นดินเดือดร้อน ประเทศชาติต้องการการเยียวยารักษา ต้องการความสามัคคีด้วยเป็นหนี้ต่างชาติที่เราทุกคนต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงในข้อนี้ เราจะไม่พูดถึงผู้ที่ก่อให้เกิด เพราะมันจะหาประโยชน์อันใดไม่ได้ แต่เราจะพูดถึงการร่วมแรงร่วมใจแก้ไขด้วยจิตสำนึกแห่งความเป็นไทย ลองคิดดู หากสิ้นชาติ สิ้นแผ่นดิน เราจะอยู่กันอย่างไร ใครที่เห็นแก่ตัว กอบโกยเงินทองออกนอกประเทศ ทำได้ก็ทำไป ใครที่ทนเห็นประเทศชาติเดือดร้อน ทนได้ก็ทนไป แต่หลวงตาชราภาพท่านนี้ ไม่สามารถที่จะทนเห็นได้อีกต่อไป สารคดีใต้ฟากฟ้า เสนอ หลวงตามหาบัว ขอย้อนกลับไปมองราชอาณาจักรไทยเมื่ออดีตสมัย เมื่อครั้งพ่อขุนรามคำแหงมหาราชทรงปกครองกรุงสุโขทัย ในครั้งนั้น แผ่นดินร่มเย็นเป็นสุข ใครใคร่ค้าช้างค้า ใครใคร่ค้าม้าค้า ประชาชนมีความรักสามัคคี บ้านเมืองเป็นปึกแผ่น มีอารยธรรมเป็นของตัวเองที่หลายชาติหลายเผ่าพันธุ์ไม่มี ต่อมาเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี แผ่นดินผืนนี้ก็ยังคงความรุ่งเรือง จนเป็นที่อิจฉาหมายปองของต่างชาติ จวบจนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสิบสอง ข้าศึกที่มีกำลังแข็งแกร่งกว่า ได้ยกทัพรุกรานย่ำยีบีทา หยดเลือดและคราบน้ำตาที่ไหลหลั่งชโลมดิน มันเป็นความสูญสิ้นที่คนไทยไม่เคยลืมเลือน โดยเฉพาะสามพี่น้องหน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ องค์สมเด็จพระสุพรรณกัลยา องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช และองค์สมเด็จพระเอกาทศรส ซึ่งต้องพลัดพรากจากกันแต่เยาว์วัย ด้วยดวงพระทัยที่เจ็บปวดรวดร้าวทรมาน จนยากที่จะหยั่งถึง แม้ในกาลต่อมา องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมด้วยพระอนุชาเอกาทศรส จะทรงพระปรีชาสามารถกอบกู้เอกราชของชาติบ้านเมืองกลับคืนมาได้ แต่ในครั้งกระนั้น เราต้องสูญเสียพระพี่นางสุพรรณกัลยา องค์สมเด็จเจ้าฟ้าผู้ยอมสละพระชนชีพเพื่อแผ่นดิน ด้วยทรงยอมเป็นองค์ประการแทนสมเด็จพระนเรศวรมหาราช พระมหากรุณาธิคุณของทั้งสามพระองค์ในครั้งนั้น โดยเฉพาะองค์สมเด็จพระสุพรรณกัลยาผู้ซึ่งเป็นหญิง แต่มีดวงพระทัยเด็ดเดี่ยว เข้มแข็ง เราไม่เคยลืมเลือน และจะขอเรียกพระองค์ว่า วีรสตรีผู้มีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ต่อปวงชนชาวไทย ชั่วนิจนิรันดร์ หลังจากที่องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงกอบกู้เอกราชของชาติบ้านเมืองกลับคืนมาได้ แผ่นดินไทยคงอยู่ด้วยความเจริญรุ่งเรือง ประชาชนมีความร่มเย็นเป็นสุขอีกนานนับร้อยปี แต่แล้วเหตุการณ์ที่ไม่ควรมาเกิดขึ้นกับคนไทย ก็ได้อุบัติขึ้น เมื่อชนในชาติบางคน บางกลุ่ม ขายชาติ เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญส่วนตัว โดยไม่คำนึงถึงแผ่นดินที่เคยล้มตัวลงนอน ซุกกายอาศัยแอบอิงไออุ่น ชักศึกเข้าบ้าน จนเป็นเหตุให้ข้าศึกยกทัพมาราวี เผาผลาญบ้านเมืองพินาศสิ้น ในครั้งนั้น แม้จะมีกลุ่มวีรชนคนกล้าผู้รักชาติแห่งบ้านบางระจัน อาจหาญเข้าต่อตี แต่ก็มิอาจต้านทานเอาไว้ได้แต่นั่นก็แสดงให้เห็นว่า คนไทยไม่ใช่จะมีแต่คนที่เห็นแก่ตัวหรือรักตัวกลัวตายแต่เพียงฝ่ายเดียว คนที่รักหวงแหนแผ่นดินเกิดยังมีอีกมาก ดังคำกล่าวที่ว่ากรุงศรีอยุธยาไม่สิ้นคนดี ดังจะเห็นได้จากการที่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงรวบรวมไพร่พล ยกทัพขับไล่ข้าศึกให้พ้นไปจากแผ่นดิน จนสามารถกอบกู้เอกราชกลับคืนมาได้เมื่อปลายปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ สิ่งต่างๆที่เคยเกิดขึ้นบนผืนแผ่นดิน มีทั้งตัวอย่างที่ดีและเลวร้ายให้พบเห็น ก็สุดแท้แต่ว่าเราคนไทยในยุคปัจจุบันจะเลือกจดจำหรือเลือกเดินไปในทิศทางใด แต่สิ่งหนึ่งที่เราไม่อยากให้ลืมเลือน คือวีรกรรมอันห้าวหาญของวีรกษัตริย์วีรสตรี และเหล่าบรรพชนที่ได้เคยสร้างไว้ให้เห็นเป็นตัวอย่างแก่ลูกหลานไทย ในเรื่องของการเสียสละและความรักชาติ หากมองย้อนกลับสู่อดีต แล้วนำมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเมื่อครั้งเสียกรุงศรีอยุธยาเราต้องตกเป็นเมืองขึ้นต้องส่งเครื่องราชบรรณาการแก่ต่างชาติในปัจจุบันประเทศชาติต้องพ่ายแพ้ในเชิงเศรษฐกิจเราจะไม่โทษหรือเจาะจงว่าใครกลุ่มใดเป็นผู้กระทำแต่ในความเป็นจริง เราต้องเป็นหนี้ ต้องส่งดอกเบี้ย ไม่มีอิสระในการตัดสินใจ แล้วมันต่างกันตรงไหนกับการตกเป็นเมืองขึ้น ก่อนติดตามประวัติความเป็นมาของหลวงตามหาบัว พักกันสักครู่ครับ หลวงตามหาบัวเกิดเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หมู่บ้านตาด จังหวัดอุดรธานี มีพี่น้องรวม สิบเจ็ด คน ครอบครัวของท่านมีอาชีพทำนา ท่านได้รับการศึกษาจบชั้นประถมปีที่สาม ซึ่งเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในสมัยนั้น เมื่อมีอายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี พ่อแม่ของท่านได้ขอร้องให้ท่านบวชเพื่อทดแทนบุญคุณตามประเพณี ในที่สุด ท่านได้ตัดสินใจบวชและได้รับการอุปสมบทที่วัดโยธานิมิตรอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีเมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด โดยมีท่านเจ้าคุณธรรมเจดี จูม พันธุโร เป็นพระอุปัชฌาย์ และได้รับฉายาว่าญาณสัมปันโน ในครั้งนั้น ท่านตั้งใจว่าจะบวชเพียงเป็นประเพณีนิยม ไม่ได้ตั้งใจว่าจะอยู่ในร่มกาสาวพัสได้นานถึงเพียงนี้ แต่เมื่อได้บวชแล้วก็ได้ศึกษาประวัติขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าและพระอรหันตสาวก จนเกิดความเลื่อมใสศรัทธา ต้องการบรรลุมรรคผลนิพพาน จึงตั้งใจว่าจะต้องเรียนเสียก่อน เพราะถ้าไม่เรียนแล้วก็จะไม่เข้าใจทางด้านวิธีปฏิบัติ โดยมีข้อบังคับตนเองไว้ว่าจะเรียนสอบเรียนให้ได้เพียงสามประโยคเท่านั้น เมื่อได้เรียนสามประโยคแล้ว อย่างไรเสียก็ต้องรู้แนวทางการปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานแน่ แต่จะไม่ให้เลยไปกว่านั้นเพราะจะทำให้ลืมตัว จึงตั้งข้อบังคับตนเองไว้อันเป็นคำสัตย์อันหนึ่ง ระหว่างศึกษาอยู่ท่านก็ปฏิบัตินั่งสมาธิภาวนาจนจิตรวมได้ถึงสามครั้งเป็นประจักษ์พยาน จนกระทั่งสอบได้เปรียญสามประโยคพร้อมนักธรรมเอก รวมเวลาที่ศึกษาอยู่เจ็ดปี จากนั้นได้มุ่งออกเพื่อปฏิบัติธรรมแต่เพียงอย่างเดียว จิตท่านจึงมุ่งสู่หลวงปู่มั่นภูริทัตโตเพราะได้ยินกิตติศัพท์ของหลวงปู่มั่นมาตั้งแต่ครั้งที่ท่านยังเป็นเด็ก จวบจนกระทั่งท่านได้บวชเรียน ชื่อเสียงของหลวงปู่มั่น นับวันจะยิ่งเลื่องลือขจรไกลไปทุกขณะ ในระหว่างที่ท่านอยู่เชียงใหม่ ท่านได้รับคำบอกเล่าจากครูบาอาจารย์ที่เคยอยู่กับหลวงปู่มั่นถึงปฏิปทาและข้อวัดปฏิบัติของหลวงปู่มั่น ว่าหลวงปู่มั่นไม่ใช่พระสงฆ์ธรรมดาแต่ไปถึงพระอริยะชั้นพระอรหันต์ ดวงจิตของท่านก็ยิ่งฝังลึกในการที่จะปฏิบัติตัวเอง และน้อมใจฝากไว้กับหลวงปู่มั่นแต่เพียงผู้เดียว เมื่อได้พบหลวงปู่มั่น ท่านก็สมใจดังที่มุ่งหวังไว้ทุกประการ เพราะดูเหมือนหลวงปู่มั่นจะทราบเรื่องราวและความต้องการของท่านหมดแล้วทุกอย่าง เมื่อไปถึง ก็เอาเรื่องทุกแง่ทุกมุมของท่านออกมาตีแผ่กระจายหมด ตลอดจนถึงเครื่องยืนยันมรรคผลนิพพาน หลวงปู่มั่น ท่านออกมาให้เห็นพร้อมสรรพจนท่านหมดสงสัย ตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา ท่านจึงมอบตัวเป็นลูกศิษย์ อยู่ศึกษาอบรมกับหลวงปู่มั่นด้วยความตั้งใจจริงและเด็ดเดี่ยวตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า เป็นต้นมาท่านเริ่มบำเพ็ญภาวนาอย่างจริงจัง ภายในป่าเขาอันวิเวกสงบปราศจากบ้านเรือนและผู้คนโดยตั้งจิตไว้ว่า จะเป็นก็เป็นจะตายก็ตาย จะขอมุ่งมั่นอยู่กับมรรคผลนิพพานแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น ขณะที่ศึกษาอยู่กับหลวงปู่มั่น ท่านได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติตลอดจนจิตภาวนาซึ่งหลวงปู่มั่นพาดำเนินด้วยความถูกต้องดีงามตามหลักธรรมวินัย รวมเวลาที่ท่านได้ศึกษาและติดตามอยู่ใกล้ชิดหลวงปู่มั่นทั้งหมดแปดปีเต็ม จนกระทั่งหลวงปู่มั่นถึงแก่มรณภาพเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลังจากเสร็จงานถวายเพลิงหลวงปู่มั่นแล้ว ท่านก็หลีกเร้นเข้าป่าเพื่อแสวงหาสถานที่อันวิเวกสงบ มุ่งบำเพ็ญภาวนาเพื่อเร่งความเพียรของท่านเอง ให้ไปสู่จุดหมายปลายทางสูงสุดที่ตั้งความหวังไว้ จนในที่สุด เมื่อบรรลุผลสมดังตั้งใจแล้ว ท่านก็มาพิจารณาสงสารหมู่คณะที่หวังพึ่งพิงครูบาอาจารย์ เช่นเดียวกับที่ท่านเคยแสวงหามาแล้วในอดีต ท่านจึงได้นำข้อวัดปฏิบัติและธรรมอันวิเศษที่ได้รู้เห็นเป็นประจักษ์แก่ใจ สั่งสอนหมู่คณะพระเณรตลอดจนประชาชนทั่วไป ต่อมาเมื่อท่านได้ทราบข่าวว่าโยมมารดาของท่านป่วย ท่านจึงเดินทางกลับบ้านที่อุดรธานี เพื่อหวังมาดูแลโยมมารดา ครั้งนั้น ชาวบ้านและญาติโยมได้นิมนต์ท่านมาพักในป่าบริเวณทางทิศใต้ของหมู่บ้าน พร้อมทั้งได้นิมนต์ท่านให้อยู่เป็นหลักแหล่งเพื่อโปรดชาวบ้านที่นี่ อย่าได้ออกเที่ยวธุดงค์อีกต่อไป โดยจะขอบริจาคที่ดินประมาณหนึ่งร้อยหกสิบสามไร่เพื่อให้ท่านสร้างวัด เมื่อท่านพิจารณาเห็นว่าโยมมารดาของท่านก็แก่เฒ่ามากแล้ว สมควรที่ท่านจะอยู่ช่วยดูแลท่านจึงรับนิมนต์ และเริ่มสร้างวัดขึ้นเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด และให้ชื่อวัดว่า วัดป่าบ้านตาด วัดป่าบ้านตาดตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านตาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ระยะทางเจ็ดกิโลเมตรตามทางหลวงหมายเลขสองอุดรธานีขอนแก่น แล้วเลี้ยวขวาเข้าไปอีกประมาณเก้ากิโลเมตรก็จะถึงบริเวณวัด สภาพโดยทั่วไปของวัด มีลักษณะเป็นพื้นที่ป่าบนโคกเนินที่ล้อมรอบด้วยกำแพงคอนกรีต มีประตูเข้าออกเป็นประตูบานใหญ่อยู่บริเวณด้านหน้าของวัด กำแพงที่ล้อมรอบบริเวณวัด นอกจากจะมีจุดประสงค์ที่จะแสดงเขตแน่นอนของทางวัดแล้ว ยังป้องกันอันตรายให้กับสัตว์ป่าที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ป่าของทางวัดอีกด้วย ภายในวัดแห่งนี้ มิใช่สถานที่ท่องเที่ยว ไม่มีสิ่งก่อสร้างใหญ่โต ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกแต่อย่างใด หากแต่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการจะเข้ามาปฏิบัติธรรมแต่เพียงอย่างเดียวเท่านั้น หลวงตามหาบัวพระเถระผู้ใหญ่ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นผู้เคร่งครัดในพระธรรมวินัย และมีจิตเมตตาสงสาร ท่านเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดแห่งนี้ แม้ท่านจะมีอายุกว่าแปดสิบปี แต่ท่านก็ไม่เคยละเว้นงานสร้างคนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ท่านเน้นสอนเรื่องภาวนารักษาใจ รักษาธรรมวินัย รักษาข้อวัดปฏิบัติของพระธุดงค์กรรมฐาน โดยมีหลวงปู่มั่นเป็นแม่แบบอย่างเข้มงวดกวดขันเป็นที่สุด โดยไม่เกี่ยวข้องกับทางโลก หากจะมีเกี่ยวข้องกับทางโลก ก็จะเป็นลักษณะของการช่วยเหลือสงเคราะห์ เช่นสร้างโรงพยาบาล ช่วยเหลือโรงเรียน ช่วยเหลือหน่วยราชการหลายหน่วยงาน รวมทั้งสถานสงเคราะห์ต่างๆเป็นเวลากว่า สี่สิบ ปี หากคิดเป็นจำนวนเงินก็กว่าพันล้านบาท ถึงกระนั้นก็มีผู้คนรู้จักท่านน้อยมาก เนื่องจากท่านไม่ต้องการแสดงตัว และไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับทางโลก เมื่อเป็นเช่นนั้น ทำไมหลวงตามหาบัวจึงประกาศตัวออกมาเป็นผู้นำโครงการช่วยชาติ พักกันสักครู่ครับ เหตุที่หลวงตามหาบัวต้องประกาศตัวออกมาเป็นผู้นำในโครงการช่วยชาติ โดยขอรับบริจาคเงินดอลลาร์ ทองคำ เงินบาท และเงินสกุลต่างๆ เป็นเพราะท่านมีความห่วงใยประเทศชาติ ด้วยความเมตตาสงสารเต็มหัวใจ ที่เห็นเมืองไทยจะไปไม่รอด เพราะปัญหาเศรษฐกิจ รวมทั้งการติดหนี้สินต่างประเทศมากมายมหาศาล มีผู้เขียนจดหมายมาระบายความทุกข์กับท่านเป็นจำนวนมาก ความอดอยากปากแห้งของผู้คนในบ้านเมือง การถูกตัดงบประมาณความช่วยเหลือของรัฐแก่โรงพยาบาลต่างๆ ซึ่งทำให้ผู้ป่วยเป็นจำนวนมากไม่มียารักษาเป็นต้น สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ท่านยอมเอาตัวเองออกบิณฑบาตเงินช่วยชาติ หลังจากที่ท่านได้ปรารภเรื่องนี้มาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ ท่านก็เริ่มจริงจัง ทุ่มเอาตัวเองเข้าแลกในการช่วยเหลือชาติอย่างต่อเนื่อง ท่านได้ชี้ให้เห็นว่า คนส่วนใหญ่มีความโลภ ฟุ่มเฟือย ไม่ประหยัด ลืมเนื้อลืมตัว มีการทุจริตเห็นแก่ตัว ชาติเราจึงจะไปไม่รอด ถ้าสถาบันหลักคือประเทศชาติของเรามีปัญหาดังกล่าว ศาสนา พระมหากษัตริย์ เศรษฐี พ่อค้า ประชาชน หรือใครๆ ก็พากันพังไปด้วยกันทั้งหมด ท่านจึงขอให้ทุกคนร่วมแรงร่วมใจ เสียสละช่วยกันบริจาคเงิน ระดมกำลังทุนทุกฝ่ายของคนในชาติ ขอให้ทุกคนคิดว่าตัวเองเป็นเนื้อหนังของประเทศชาติในยามที่เดือดร้อน แต่อย่าได้เอาชาติบ้านเมืองมาเป็นเนื้อหนังของตัวเอง ท่านได้เมตตาชี้แจงว่าทองคำที่ได้รับบริจาค ท่านจะนำไปเก็บไว้ในท้องพระคลังหลวง เพื่อให้เป็นศักดิ์ศรี เป็นหน้าเป็นตาของประเทศชาติ ส่วนเงินดอลลาร์ก็จะนำไปใช้หนี้ต่างประเทศ สำหรับเงินบาทก็จะนำไปช่วยเหลือผู้ยากไร้ หรือหน่วยงานต่างๆที่ต้องการความช่วยเหลือตามแต่จะเห็นสมควร อีกทั้งท่านยังมีความมั่นใจว่าหากคนไทยทุกคนช่วยกัน เห็นแก่ชาติบ้านเมืองอย่างจริงจัง ประเทศชาติจะอยู่รอด และจะหลุดพ้นจากการเป็นหนี้สินอย่างแน่นอน เมื่อได้รับทราบความตั้งใจจริงของหลวงตามหาบัวที่มีความห่วงใยประเทศชาติ ก็อดไม่ได้ที่จะนำคำพูดของท่านบางตอนออกมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับทราบความว่า เรารู้สึกสะเทือนใจมากที่ทราบว่าประเทศไทยเป็นหนี้เขาอยู่เป็นแสนล้านดอลลาร์ ในชีวิตเรา จะไม่ยอมเห็นชาติล่มจมในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ พวกเราต้องช่วยกัน เราจึงขอรับบริจาคดอลลาร์เพื่อช่วยชาติ เงินที่ได้รับบริจาคนี้ เราจะเก็บรักษาไว้ก่อน เมื่อเห็นว่ามีรัฐบาลที่ดีและไว้ใจได้ ก็จะมอบให้ต่อไป เราจึงยังตายไม่ได้ พวกเราต้องดูแลรักษาหลวงตาบัวหลวงตาบัวจะได้ช่วยชาติ ในความเห็นส่วนตัวของทีมงานใต้ฟากฟ้า เราเชื่อว่าโครงการช่วยชาติของหลวงตามหาบัวจะสำลิดผล หากคนไทยทุกคนมีความสามัคคีเห็นแก่ชาติบ้านเมืองช่วยกันคนละไม้ละมือใครมีมากช่วยมาก ใครมีน้อยช่วยน้อยตามแต่กำลังของตน ไม่ว่าจะเป็นตัวบุคคลครอบครัวบริษัทห้างร้านตำบลอำเภอจังหวัดรวมทั้งหน่วยงานต่างๆไม่เว้นแม้แต่คณะสงฆ์ในแต่ละวัด ทุกวันนี้ผู้คนจากทั่วสารทิศ พากันหลั่งไหลมาทำบุญช่วยชาติกับหลวงตามหาบัวเป็นจำนวนมาก แม้แต่ชาวบ้านบางระจันที่ครั้งหนึ่งบรรพบุรุษของผู้คนเหล่านี้ได้เคยเอาเลือดเนื้อและชีวิตเข้าปกป้องผืนแผ่นดิน วันนี้ลูกหลานบางระจันยังคงร่วมกู้ชาติกู้แผ่นดินกับหลวงตามหาบัวด้วยการร่วมแรงร่วมใจบริจาคเงินและทองคำแม้การช่วยชาติในครั้งนี้ของชาวบางระจัน จะต่างกลัมต่างวาระกับเมื่อครั้งอดีตสมัย แต่หากจะมองให้ลึกลงไปก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเลย บทเรียนต่างๆที่เคยเกิดขึ้นในแผ่นดินในทางที่เลวร้าย ขออย่าให้มีเกิดขึ้นอีก อย่าปล่อยให้ชาวบางระจันต้องสู้อย่างเดียวดาย เพราะนี่คือหน้าที่ของคนไทยทั้งชาติที่จะต้องช่วยกันรักษาประเทศชาติ ช่วยกันยกประเทศไทยให้หลุดพ้นจากการเป็นหนี้ อย่าให้ใครดูถูกดูแคลน อย่าให้ใครเหยียบย่ำในศักดิ์ศรีของคนไทย เราต้องช่วยกัน ดังที่มีผู้คนในหลายๆจังหวัดได้ร่วมกันช่วยชาติในโครงการของหลวงตามหาบัวอยู่ในขณะนี้ วัฒนธรรมประเพณี และรอยอารยธรรมต่างๆที่บรรพชนได้สรรสร้างสั่งสมเอาไว้ เป็นหน้าที่โดยตรงที่ลูกหลานไทยจะต้องหวงแหน และเก็บรักษาไว้ไม่ให้สูญหายไปจากแผ่นดิน พอเสียที กับการที่นิยมหรือรับเอาวัฒนธรรมต่างชาติมาชื่นชมยินดี แล้วอวดอ้างว่าตัวเองเป็นคนทันสมัยเพราะนั่นเปรียบเสมือนการเป็นกบฏในความรู้สึกนึกคิด หากยังคิดว่าตัวเองเป็นไทย ก็ขอให้มีจิตใจเป็นไทยอย่างแท้จริง เท่านี้ ก็ดูจะเพียงพอแล้วสำหรับคำว่า เราคือคนไทย